ลูกหลั่งน้ำตาพบมารดาในปรโลก
อ๋อ
หืม
<laughs> เรื่องน่าติดตามมากเลยครับ
ฮะ
น่าติดตามมากเลยครับ
น่าติดตามนะ
ครับ
ลูกหลั่งน้ำตา พบมารดาในปรโลก
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ย เป็นผู้ใจบุญ
ครับ
แต่ว่าอัธยาศัยนั้นต่างกัน มารดาถึงจะเจ้าระเบียบแต่ก็ เยือกเย็น
ครับ
แล้วก็ ทำบุญ วัดไหนมาชวนทำบุญ ท่านก็ทำ
ครับ
โรงเรียนโรงพยาบาลสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ท่านก็ทำลูกก็ใจบุญนะ
ครับ
ลูกสาวใจบุญท่านเป็นลูกคนเดียว แต่อัธยาศัยจะตรงข้ามกันคือเป็นคนมักโกรธ
อ๋อ
ปากร้ายใจดี จะมีเวลาถ้าถ้าเวลาดีก็ดีเหลือหลาย
ครับ
เวลาที่ ไม่สบายใจ ก็มีถ้อยคำพรั่งพรูออกมาที่ ใครได้ฟังก็ต้องกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง
อืม
แต่ว่าท่านก็ไม่ได้เจตนาอยากจะให้เป็นไปอย่างที่พูดหรอกนะแต่ว่าปากมันไหว
ครับ ครับ
เพราะว่ามีอะไรสั่งใจมา
<laughs>
ให้พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้เลยแหละ
ครับ
ก็ติดเป็นนิสัยสิ
โอ้
ปากร้ายใจดี ขี้โมโหหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวแล้วมีอีกอันคือ เชื่อง่าย
อืม
ถ้าใครส่งข้อมูลไปถึงก่อนแล้วก็ จะเต็มแน่นอยู่ในใจเลย ส่วนใครข้อมูลไปทีหลังก็ไม่รับฟัง อย่างนี้ ภาษาเราเราก็เรียกว่า เป็นโรคหู
บอก
เบาจ้ะ
ครับ
อย่างนั้นแหละเป็นโรคหูเบา ทีนี้ ท่านก็ยกที่ให้ สร้างวัดวัดหนึ่ง พอยกที่ให้สร้างวัด มารดาซึ่งอายุมากแล้ว หลังจากนั้นก็ หลงหลงลืมลืมเพราะความชราภาพ
ครับ
ในสุดก็ คือตอนที่ยกที่ให้นะปลื้มปิติรู้เรื่องนะ
ครับ
พอให้ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็หลงหลงลืมลืม อีกไม่กี่ปีก็หลงลืมอยู่หลายปีเหมือนกันแหละ ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ แล้วก็ละโลกไป
ครับ
ส่วนลูกก็เป็นลูกคนเดียวก็ รับมรดกทั้งหมด ใจบุญนะ
ครับ
แต่ก็มีอัธยาศัยอย่างนี้แหละแต่ใครพูดถูกหูมีเท่าไหร่ก็ให้ ถ้าผิดหูมาแล้วก็ หนึ่งก้อนอิฐมาก็เจอสิบก้อนหินไป ไปเป็นชุดเลย
ครับ
แต่ใครไปชวนทำบุญก็ทำ ทีนี้ไอ้ที่ดินผืนนี้ที่ ยกที่ให้พร้อมกับคุณแม่เนี่ย ต่อมาก็เกิดขัดใจกับทีมงานที่เขาจะ เอาที่ผืนนี้มาสร้างวัด ก็เพราะว่ามีคนไปยุแย่ ให้ ท่านไม่เข้าใจ และท่านมีอัธยาศัยที่ หูท่านเป็นอย่างนั้นซะด้วย
ครับ
ก็เชื่อง่าย พอเชื่อก็เลยโกรธทีมงานที่ก็จะมาสร้างวัด นี่เรียกว่า ไม่ต้องมาเผาผีอะไรกันเลยแหละโกรธกัน โดยที่ทีมงานก็งงๆว่าเออเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ท่านก็ไปให้โอกาสที่จะชี้แจง จะไปชี้แจงอะไรเท่าไรเท่าไหร่ก็ไม่ยอมปิดประตู ไล่ปล่อยสุนัขออกมามั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าระหว่างนั้น แต่ท่านก็ไม่ได้มีจิตคิดประทุษร้ายอะไรนะคือให้ให้แล้วแต่ไม่อนุโมทนา
ครับ
ใครไปพูดถึงก็เออให้ไปแล้ว เดี๋ยวมาพูดอีกนะไม่สนใจอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วท่านก็สร้างบุญนั้นทำไปเรื่อยๆใครชวนสร้างบุญแต่อัธยาศัยนั้นก็เป็นตลอดชีวิต
ครับ
จนกระทั่งวาระสุดท้ายท่านก็ละโลก แม่ก็ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเป็นเทพธิดา
โอ้
มีวิมานทองที่สวยงาม
โอ้
มีสมบัติอันเป็นทิพย์มาก
ครับ
สวยงามทีเดียว ส่วนลูก ไปเกิดชั้นจตุมหาราชิกา
โอ้
ไปเป็นยักษินี
โอ้
ไปเป็นยักษ์ผู้หญิง
โอ้
ตัวกลมๆอุ่น
โอ้
ๆยักษินีนี่ที่สวยๆเขาก็มีนะ หุ่นก็ดีๆเหมือนคนผิวดำที่หุ่นดีๆผิวก็จะเนียน
อ๋อครับ
รูปร่างดี หน้าตาดี ผมเผ้าถึงจะหยิกหยองแต่ว่าได้รูป ดวงตาก็ไม่ถลึงโปนออกมาก็ยังอยู่ในเบ้า
ครับ
จมูกถึงจะแบนลั่นๆแต่ว่าเข้ารูปรับกันหน้า
ครับ
ปากถึงจะใหญ่ แต่ว่าใหญ่พอดีกันหน้า
ครับ
ฟันถึงจะจะใหญ่ก็มีระเบียบไม่เหยินเหยิน เขี้ยวแม้มีก็หลบใน
อ๋อครับ
ยังหลบมุมอยู่ในปาก
ครับ
ผิวก็จะเนียนดำ
อืม
เครื่องประดับได้รูปสวย
ครับ
ยังมีไอ้กลิ่นปากกลิ่นตัวยังหอม นี่ยักษ์ผู้หญิงนี่นะ ที่สวยๆก็มีเนี่ย
ครับ
คือบุญ เขาก็ทำเต็มที่
ครับ
แต่กรรมวจีกรรมเนี่ย
อ๋อครับ
คือมักจะ เวลาทำบุญแล้วมักจะขุ่นมัว
ครับ
คือมักจะมีเหตุให้ใครไปอยู่แย่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้คุณคุณอยู่เรื่อยกำลังจะทำใจใสๆหน่อย
ครับ
คุณทุกที
อืม
เป็นเลยเกิดเป็นยักษินีแต่ศีลก็รักษา
ครับ
เวลาอารมณ์ดีเนี่ย
อืม
เห็นไหมมันคนลงงบกัน
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ ถึงจะไปเป็นยักษินีก็งาม แต่ลูกคนนี้นี่ หยาบ ใจบุญจริงแต่ทำจริงก็ชงเชงชงเชงมะนั่นมะนี่ออกมาจากปากเยอะแยะเลยมะม่วงมะกรูดมะนาวมะพร้าว
อืม
หัวหอมกระเทียมออกจากปากใครพูดไปถูกใจกันเนี่ยออกมาเป็นมะเป็นชุดเป็นเข่งเลย มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
โอ้
อืม
ไปเกิดเป็นยักษินีที่รูปร่างไม่งาม คือ อ้วนๆกลมๆป่อมๆผมหยิก หน้ากล้อตาโปนจมูกบาน ฟันยังกระจอบ เขี้ยวงอกออกจากปากไม่หลบใน เวลาเป็นยักษ์แล้วตอนช่วงไหนขุ่นมัวเวลาพูดปากเหม็น
อืม
มีกลิ่นไม่สะอาด
ครับ
แต่ช่วงไหนอารมณ์ดีกลิ่นหอม
โอ้
มีสลับกันเป็นช่วง
โอ้
ๆก็ ไปเป็นบริวารของท้าวเวสสวรรณโน
โอ้
ไปทำหน้าที่ กับทีมงาน ยักษ์หนึ่งพัน จัดดอกไม้ บูชา ท้าวเวสสวรรณโนเป็นทีมงาน ก็ยังมีบุญได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
คือใกล้ชิดท้าวเวสสวรรณโน ผู้ปกครองครองยักษ์ทางด้านทิศเหนือจำได้ไหม
จำได้ครับ
ทิศเหนือของเขาสิเนรุ
ครับ
จำกันได้นะ
ครับ
ซึ่งหน้าที่นี้เนี่ย จะต้องทำ สี่เดือนในหนึ่งปีสวรรค์
อืม
จัดดอกไม้แล้วก็จะหมุนเวียนกันไป
ครับ
มีวิมานทองที่ชั้นจตุมหาราชิกาที่ ทองไม่ค่อยสุกปลั่งหยาบหยาบ ไอ้เครื่องประดับตามตัวก็เป็นทองแต่ว่าหยาบ
ครับ
แต่พิเศษที่หูหูเนี่ย
อืม
จะมีตุ้มหูใหญ่ๆทวง
โอ้
นี่
อ๋อ
ตอนเป็นมนุษย์นะเป็นคนหูเบาเพราะนั้นเลยต้องทวงหนัก
อ๋อ
ๆมองในไกลนี่จะเห็นหูก่อน
อ๋อ
เห็นหูเห็นลูกในตาเห็นหน้านิ้วคิ้วขมวด เสียงดัง กังวาน วิมานก็เป็นทอง แต่ว่าไม่สุขใสเท่ากับ ของแม่ ผู้อยู่บนชั้นดาวดึงส์ มีวิมานพอสมควร บริวารก็พอประมาณ เพราะท่านชอบทำบุญตามลำพัง ไม่ค่อยจะชอบชวนใครหรอก
อ๋อ
ก็ลองมีอัธยาศัยอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปชวนใครล่ะ
ครับ
ทำไม่ทำ ไม่ทำเหยียบอะไรเงี้ย อืม อันนี้สมมุติสมมุติ
ครับ
ไม่ใช่ใช่อย่างนี้
ครับ
ก็ไม่มีอัธยาศัยที่จะไปชวนใคร
ครับ
ใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้กลัว
ครับ
ไม่รู้ว่า อารมณ์จะแปรปรวนไหม
อืม
เพราะนั้นก็ทำตามลำพัง บริวารก็มีพอประมาณ มีอยู่วันหนึ่ง เออ สองคนแม่ลูกที่ควรจะได้พบกัน
อ๋อ
ดูซิว่า อะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อ
เพราะว่า เมื่อตายไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่กันไป
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าแม่ตายแล้วไปอยู่ไหนลูกตายอยู่ไหน แม่ลูกตายกันไปแล้วทั้งคู่
ครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรผูกพันกันไปแล้ว ไม่เหมือนคนหนึ่งตายคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่มันยังผูกพัน
ครับ
พอตายไปได้ทั้งคู่ก็ มันก็ลืมภพลืมชาติกันไป ก็ ด้วยอานุภาพของพระธรรมกาย
อืม
ทำให้ท่านทั้งสองได้เจอกัน
อ๋อ
ก็ไปบอกกับเทพธิดา ที่อยู่บนชั้นดาวดึงส์ กำลังชมสวนอยู่เลย
อ๋อ
สวยงาม มีวิมานทองที่สุขใส บอกว่าจำลูกได้ไหมที่อยู่เมืองมนุษย์บอกลืมแล้ว
อ๋อ
บอกตอนนี้ก็มาเกิดที่ ชั้นจตุมหาราชิกาเป็นยักษินีนะ ขอเชิญ เทพธิดาผู้นิรทุกข์ผู้มีบุญ ผู้มีดวงหน้าที่ผ่องใส
ครับ
ไปพบลูกสาวใน อดีตตอนเป็นมนุษย์ด้วยกันหน่อย
อ๋อ
เทพธิดาเนี่ยพอพบพระธรรมกายพนมมือประคองอัญชลี
ครับ
ก็จัดขบวนราชรถเล็กๆแล้วก็เอาราชรถที่ ใหญ่พอประมาณ สองล้อ มีมณฑปอยู่ตรงกลาง และเอาบริวารล้อมรอบ ราชรถที่ไม่มีม้าเทียมก็เดินทาง
อ๋อ
ออกจาก ดาวดึงส์นคร
ครับ
ทางประตูด้านทิศเหนือ
อืม
ไปสู่ที่อยู่ของ ท้าวเวสสวรรณโน พอไปถึงประตูนี่ประตูมันเปิดเองอย่างกับกดรีโมท
อ๋อ
มาเปิด
อ๋อ
ตรงนั้นจะมีเทวดาเฝ้าไว้ทุกประตู พอออกไปมันก็ปิด
อืมครับ
แล้วก็ ไปลอยอยู่ ที่ มหาวิมานของท้าวเวสสุวรรณโน ที่ที่ในอากาศนะ
ครับ
ใกล้ๆศาลา ศาลาจัดดอกไม้
ครับ
ยักษินีเนี่ยกำลังคุมทีมกำลังชงเชงชงเชงจัดกันสิจัดงี้
อ๋อ
อย่างนี้ถึงจะสวย
ครับ
โอ้โหเสียงดีเหลือเกิน
ครับ
เอาดอกนี้ใส่ก็จัด
ครับ
พร้อมกับทีมงาน ประมาณพันหนึ่ง
อ๋อ
เห็นอยู่กลุ่มประมาณพันหนึ่ง ราชรถนั่นก็ลอยอยู่กลางอากาศ ลูกสาวยักษินี กับทีมงานก็ อยู่ตรงซุ้มประตูตรงนั้น
ครับ
แหงนหน้าขึ้นดู เอ๊ะ ทำไมสว่างอย่างเลยเนี่ยราชรถคันนี้ เอ๊ะมาจากไหนมาทำไมอะไรต่างๆ
ครับ
ก็หยุดมองดู ส่วน เทพธิดาที่เป็นมารดาเนี่ย เมื่อพระธรรมกายบอกให้ไปหาลูกที่ ชั้นจตุมหาราชิกา ก็ใช้ทิพจักขุดู
ครับ
ก็เห็นว่าอยู่ที่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เป็นปกติของผู้ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นที่ละเอียดกว่าสูงกว่า จะเห็นชั้นที่หยาบกว่าต่ำกว่า
ครับ
แต่ชั้นที่หยาบกว่าต่ำกว่าจะมองไม่เห็น
ครับ
คือใช้ทิพจักขุมองไปไม่ได้
ครับ
มาถึงก็ ให้เห็น แล้วก็นึกอธิษฐาน ให้ มองมา ที่ ราชรถ
ครับ
แล้วก็ เทพธิดาก็อธิษฐานจิต แสงมันจะแวบ
อ๋อ
จากเทพธิดาที่ลอยกลางอากาศ ไปแป๊บที่ ยักษินีลูกสาว
อ๋อ
ทำให้ระลึกกันได้
อ๋อ
เทพธิดาก็ ยืนอยู่ ลงจากราชรถแล้วก็ลอย ลอยลงมาในระยะอันควร
ครับ
จำได้ไหม เราเคยเป็นมารดาของเจ้าตอนที่ เป็นมนุษย์อยู่
อ๋อ
นั่นก็ระลึกสักพักบอกจำได้
อ๋อ
ทำไมมาอยู่ที่ตรงนี้ล่ะ
ครับ
ก็นิ่ง รู้ไหมที่มาเป็นยักษ์เนี่ย เพราะว่า เวลาทำบุญแล้วมักโกรธ
อืม
ไม่ทำบุญก็ขี้โกรธอยู่แล้ว พูดจาไม่ค่อยไพเราะ ถึงจะปากร้ายใจดีก็ตาม ทุกอย่างมันก็มีผลทั้งนั้นแหละ
ครับ
เนี่ยจึงมาอยู่อย่างนี้เนี่ย แทนที่ จะไปอยู่ชั้นที่สูง บนชั้นดาวดึงส์กับแม่อย่างนี้เนี่ย
ครับ
เท่านั้นแหละ น้ำตานี่ไหลมาเลย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายนะ
ครับ
เกิดความสำนึก แต่ถึงสำนึกก็ยังมีท่าทางกระฟัดกระเฟียด ก็มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่รู้จะแก้ไงมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหติดไปกระทั่งเป็นยักษินี
อ๋อครับ
ไหนใครเคยกระฟัดกระเฟียดกับกับ ท่านแม่มั้งอ่ะเลิกซะนะจ๊ะเลิกซะ เออกระฟัดกระเฟียดไม่เอา อย่าไป พูดเอาจะเอาไปพูดชนะท่านทำไม ชนะใจท่านดีกว่า
อืม
เพราะท่านก็จะอยู่กับเราไม่นานแล้ว
ครับ
เดี๋ยวท่านก็จากไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่เราก็ดูแลให้ดีๆ นี่ก็น้ำตาไหลเลย อยากจะไปดูสมบัติของแม่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าอยากเดี๋ยวแม่จะพาไป บอกอยาก เทพธิดาก็ขึ้นกัน นึกหรือก็คือไปนั่งกลางราชรถตรงมณฑป แล้วก็กวักมือ กวักมือ เรียกยักษินี ก็ลอยขึ้นไป
อ๋อ
เป็นนั่งอยู่ข้างหลัง นั่งข้างหลังเนี่ย
อ้าวครับ
เขามีจะมีบริวารล้อม
ครับ
หลายๆชั้น
ครับ
สารถีก็กระตุก ราชรถมันก็วืดเร็วเลย
ครับ
ขึ้นไปอย่างเร็ว แต่ระหว่าง ผ่านชั้นจตุ ช้าๆก่อน พอเลยไปก็นี่ก็เร็วเร็วมากเลย แล้วก็ไปใช้ที่ตอนถึงประตูทางด้านทิศเหนือ ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
ไปถึงหน้าประตูประตูก็เปิดเหมือนมีรีโมท
อ๋อ
คือเทวดาตอนนั้นเขารู้อยู่แล้วก็เปิด ปกติก็จะขึ้นไปวันนั้นเนี่ยทำไมถึงเวลาไม่ได้
ครับ
เขาจะออกไปได้ ประตูทั้งสี่มันอยู่ขอบขอบภพ ขอบขอบภพ แล้วก็จะมีประตูเล็กๆประตูใหญ่ทิศหนึ่งประตูหนึ่งแล้วก็ประตูเล็กๆอีกหลายๆประตู แต่ละทิศก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็พอเข้าไปในนครจะขับช้าๆจนไปถึงวิมาน
ครับ
เทพธิดาก็พาวนล่อ นี่ ดูให้ดีนะลูกดู ซุ้มประตูนี้เนี่ย แม่ได้มาเพราะแม่สร้างโรงเรียน
อ๋อ
ซุ้มนี้สร้างโรงพยาบาล
ครับ
ซุ้มนั้นสร้างมหาทานบารมีสร้างโบสถ์วิหาร ตรงนั้นศาลาการประเรียน แต่ตรงนี้ได้โดยการถวายสังฆทาน ก็บอกไปเงี้ย
ครับ
บอกบอกบอกไปหมดทั่ว ที่ดินนี่แม่ที่รองรับวิมานใหญ่เพราะว่า จำได้ไม่ใช่หรือแม่กับลูกก็ได้ถวายที่เนี่ย
อ๋อ
ให้เขาไปสร้างวัด
ครับ
และค่าที่ทั้งหลายแห่งก็ ให้เขาไปสร้างโรงเรียนบ้างสร้างวัดนี่เห็นไหมที่วิมานของแม่ถึง เป็นทองคำ
ครับ
นี่ลองลองเดินดูที่มันนุ่มเท้า
อืม
เดินไม่ลื่น
อ๋อ
มันนุ่มมันเนียนละมุนละไมเท้าทีเดียว แล้วนี่เห็นไหมสวนดอกไม้นี่ได้มาเพราะว่า ได้ บูชาจัดดอกไม้บูชาพระรัตนตรัย ระหว่างพาเดินไปทางไหนก็จะมี บริวารของ เทพธิดานั่นนะโปรยดอกไม้จำได้ไหมวิธีโปรยดอกไม้
อ๋อ ครับ
อ่า สองข้างทางโปรย
ครับ
หอมฟุ้ง ตลอดยิ้มแย้มแจ่มใส จนกระทั่ง พาดูทั่วหมดเลยนี่
ครับ
ลูกอยากมาอยู่บนนี้กับแม่ไหมล่ะ
อ๋อ
ก็ถึงเวลาก็ขึ้นราชรถ เดี๋ยวแม่จะไปส่ง เพราะว่าอยู่นานไม่ได้หรอก
ครับ
เนื่องจากลูกยังเป็นยักษินีอยู่
อ๋อครับ
ทีนี้ ก็ให้มานั่งข้างหน้าแต่ที่พื้นตรงที่บริเวณนั่ง ส่วนเทพธิดามารดาก็ นั่งอยู่บนบัลลังก์
ครับ
กลางราชรถลูกก็นั่งข้างล่าง พนมมือนั่งพระเพียบพนมมือฟัง จำเอาไว้นะ มักโกรธหรือทำบุญแล้วหงุดหงิดง่าย และพูดจาไม่ค่อยเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยแม้เป็นยักษินีแล้วลูกก็ต้องสำรวมระวัง
ครับ
แล้วก็ ถึงวัน ถืออุโบสถศีลก็ให้รักษาศีล
อ๋อ
อะไรต่างๆเอาไว้ให้ดี น้ำตานี่ ไหลตลอดเลย
ครับ
ตลอดรับปากอย่างเดียว ทำอย่างนี้ไปเมื่อไหร่ หมดอัตภาพนี้
ครับ
บุญที่สองเราได้สร้างร่วมกันเนี่ย
อ๋อ
ลูกก็จะได้มาเกิดบนชั้นดาวดึงส์
อ๋อ
นี่ถึงเวลาที่แม่จะต้องไปส่งแล้วแหละ
ครับ
ไปส่งก็ยังไปสั่งสอนกัน
อืม
ระหว่างออกจากเทพนครก็ช้า
ครับ
ๆพอถึงประตูประตูเปิด พอออกไปก็นี่เร็วเลยฟิว กระตุกสายมันเหียงทีก็ฟิวไปเลย
อืม
มาลอยอยู่ ที่เดิม
ครับ
ลูกคนนี้ก็ฟุบหน้า สะอึกสะอื้นแต่ก็ไม่ฟูมฟาย นะ พูดคุยกระสั่งสอนไปเรื่อยๆอะไรต่างๆ แล้วก็ถึงเวลาก็ส่ง มีเหล้าลัดๆแล้ว
ครับ
เหล้ายาวกว่านี้ไม่ได้ พอลงมาที่พื้น ทีมงานถามใครเหรอ
อืม
เป็นยังไงอะไรต่างๆ
ครับ
ไปไหนมา นี่ไม่พูด ได้แต่มอง เทพธิดามารดาที่นั่ง อยู่บนราชรถ ในใจคิดเสียใจกับเสียดาย
ครับ
เสียดายโอกาส เสียใจว่าตอนเป็นมนุษย์ ไม่น่าเลย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย
อืม
อันที่จริงไอ้ใครก็พูดแล้วก็แสดงอะไรเนี่ยเขาก็แค่พูดแค่แสดง ทุกอย่างมาแล้วแต่เรา
ครับ
เราจะหงุดหงิดก็ได้ เราจะไม่หงุดหงิดก็ได้จริงไหม
จริงครับ
เขาพูดให้เราหงุดหงิดแต่เราไม่มีอารมณ์จะหงุดหงิดเราก็ไม่หงุดหงิด
ครับ
ใช่ไหมหรือเราอยากจะหงุดหงิดเราก็หงุดหงิดได้
ครับ ครับ
แล้วแต่เราดังนั้นเลย
เรา อืม
ก็จะชมให้เรารัก แต่เราไม่รักเราเฉยๆ ก็ได้
ครับ
หรือเราจะรัก
ได้
มันก็ได้อีกใช่ไหม
ได้ครับ
มันแล้วแต่เราเหมือนก็โฆษณาสินค้าเนี่ย
ครับ
มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ทีนี้ก็แล้วแต่เรา
ครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อ
ครับ
ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
ครับครับ
ใครก็จะด่าจะว่าเราถ้าเรา ไม่โกรธก็ได้
ครับ
โกรธก็ได้
ครับ
เฉยๆก็ได้ ยิ้มก็ได้เออ มันนึกดูอีกทีเออมันจริงนะ
ครับ
แล้วแต่เราเนี่ยที่เทพธิดามารดา สอนยักษินีลูกสาว
ครับ
จริงนะ ทีมงานฐานที่ไปไหนมานี่ก็ไม่พูดอะไรเสียดายเสียใจ รู้อย่างนี้
อืม
ตอนเป็นมนุษย์อยู่
ครับ
เวลาทำบุญเนี่ยใจใสๆซะดีกว่า
ครับ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย